สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับช่อง BigChorn TV นะครับก็วันนี้จะมา สอนวิธีการถอดแผงประตูนะครับเชฟ AVEO นะครับ ตรงนี้นะถอดตรงนี้มานะครับ ไม่ว่าจะถอด ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับก็จะบอกวิธีการถอดนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้นะครับก็จะมีไขควง แฉก ไขควงแบน ตัวตอกนะครับ ตัวตอกนะครับ แล้วก็ค้อนเล็กนะครับ ของผมที่ถอดเนี่ยก็คือจะ เอาตัว ปืนยิงเซ็นทรัลล็อกนะครับออกมาดูนะครับว่ามันเสียหรือเปล่านะครับถ้าเสียเนี่ยก็สามารถซื้อเป็นข้างได้นะครับข้างละ480 บาทนะครับใน Lazada หรือ Shopee นะครับ โอเคขั้นตอนแรกนะครับตรงนี้ ด้ามจับมือจับอันนี้ที่ผมทำเนี่ยเป็นฝั่งคนขับนะครับ ใช้ปากแบนนะครับ แสงจะน้อยหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมปรับแสงให้ตอนนี้แค่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ พอไม่ถ่ายคลิปนี่นะคล่องเลย
มันจะก๊อบแก๊บไม่ต้องกลัวฮะ เสร็จปุ๊บนะครับ ในนี้นะครับจะมีรู2รูนะครับจะมีไขควงแฉกอยู่ ขันเลยครับ โอเคคลายออกเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ครับให้เราแงะตรงนี้ แงะช่วงนี้นะครับ กดเข้าไปลึกๆหน่อยนะครับ เสียงเราไม่ต้องไปสนใจมันฮะ มันต้องมีอยู่แล้ว เดี๋ยวนะ เอาใหม่ นะครับ นี่ครับออกมาแล้ว นะครับเสร็จแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้ว ให้ทำการดึงแผงประตู ด้านล่างครับดึงมาให้หมดครับพวกนี้ แงะตามขอบนะครับ ด้านล่างจะ มีรู ให้เราเอานิ้วสอดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้งัดออกมา หลุดแล้ว มีพวกหมุดพวกคลิปล็อกนะครับ แล้วก็เอาตรงหูช้างออก แล้วก็ยกขึ้นออกมาแล้ว พวกน็อตต่างๆเก็บให้ดีนะครับบางที ที่มันไม่ออกข้างใน แล้วก็ถอดปลั๊ก กระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็ปลั๊ก ที่เปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ พวกหมุดอะไรพวกนี้ถ้าเกิดมันหลุดออกนะครับคลิปล็อกเนี่ยก็พยายาม จับเสียบให้มันครบๆนะครับ โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมาถอดตัวนี้3ตัว ไปเดี๋ยวมาดูกันต่อ ของผมก็สรุปแล้ว เมื่อกี้ถอดตัวนี้ออกแล้วนะฮะก็พอดีไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับรีบทำด้วยแล้วก็ โลกด้วยนะฮะก็ ถอดมาแล้วนะฮะตัวเฟืองไม่หักนะครับปกติแล้วเฟืองเซ็นทรัลล็อกตรงกลางมันจะหัก ตัวนี้ ไม่หักนะครับก็ต้องเดี๋ยวไล่ดูจุดอื่นกันต่อไปนะครับอาจจะต้องลอง เปลี่ยนฐานรีโมทดูนะครับหรือไม่ก็ต้องเช็คฟิวส์ นะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับเพราะว่าปกติแล้วขันประตูเนี่ย เฉพาะประตูคนขับเนี่ย จุดอื่นๆนะครับจะต้องขึ้นตามหมดนะครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับหรือว่ากดรีโมทนะฮะแต่ตอนนี้มันไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวต้อง ไล่เช็คดู โอเคครับ ขั้นตอนการประกอบก็ทำเหมือนเดิมนะครับพวกหมุดต่างๆนะครับพยายามหามาให้ครบนะครับ นะฮะเนี่ยก็ไม่ยากครับครั้งแรกจะยากเสมอนะครับทำครั้งแรก อุปกรณ์ก็ที่ผมบอกนะครับปากแบน แล้วก็ เป็นไขควงสี่แฉกนะครับตัวยาว แล้วก็น็อตอุปกรณ์ต่างๆนะครับเก็บให้ครบนะครับห้ามหายเลยนะ ส่วนตรงเนี้ยตรงนี้แงะตรงเนี้ยจะยากนิดนึง แงะตรงนี้ก่อนฮะเพราะตรงเนี้ย ปากแบนที่เราแงะนะครับแงะให้มันโดนตรงนี้ เพื่ออันนี้ให้มันอ้าขึ้นนะครับ แล้วก็ดึงออกดึงออกปุ๊บแล้วก็ง้างนี้นิดนึงแล้วแงะใต้นี้ใต้นี้ก็จะมีเดือยมาเสียบไว้ตรงนี้ ตรงนี้จะมีเดือยนิดนึงเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ย ไม่โฟกัสตรงเนี้ยจะมีเดือยนั่นแหละครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์กับใครนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ก็คือกดติดตามแหละครับนะครับแล้วกดกระดิ่งเพื่อ ได้ติดตามเทคนิค การดูแลรถของคุณนะครับด้วยตัวเองนะครับโดยที่ไม่ง้อช่างนะครับโอเค งั้นสำหรับวันนี้นะครับ BigChorn รถบ้านโคตรถูกนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ